ตามที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้กล่าวโจมตีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเชิญฝ่ายต่างๆมาหารือเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั้นอันที่จริงนายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์นะคะควรที่จะหยุดขัดขวางและทำลายความตั้งใจที่ดีของทุกภาคส่วนที่กำลังพยายามกันอย่างหนักเพื่อที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และขอให้นายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ควรหันมาให้ความร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อหาทางออกให้กับประเทศเนื่องจากนายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีส่วนสำคัญในการสร้างปัญหาทางตันในการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเป็นการสั่งให้สสลาออกเพื่อให้เกิดทางตันทางการเมืองซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไขแล้วก็เป็นการสร้างแรงเสริมให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่มีแกนนำเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ รวมทั้งการที่นายอภิสิทธิ์ตัดสินใจนำพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้งเป็นครั้งที่สองในรอบ7 ปีทั้งที่รู้ดีว่าจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาให้กับประเทศชาติจนทำให้หลายฝ่ายในสังคมเกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับจุดยืนทางการเมืองของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ เช่นเหตุที่นายอภิสิทธิ์ตัดสินใจให้ลูกพรรคลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นเพราะนายอภิสิทธิ์ต้องการเปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์สามารถออกไปทำหน้าที่แกนนำในการเคลื่อนไหวบนท้องถนนได้อย่างเต็มที่ใช่หรือไม่ และพรรคประชาธิปัตย์มีส่วนรู้เห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกับการขัดขวางการเลือกตั้งโดยใช้ความรุนแรงทั้งที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการรับสมัครเลือกตั้งสสระบบบัญชีรายชื่อที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงและในช่วงที่มีการเปิดรับสมัครสสในระบบแบ่งเขตในหลายจังหวัดของพื้นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งรัฐบาลมองปรากฏการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นด้วยความห่วงใยและเป็นกังวลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อความสง่างามของพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะพรรคฝ่ายค้านของประเทศ และเห็นว่านายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรที่จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะคะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นนะคะแต่อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความศรัทธาของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่มีต่อสถาบันพรรคการเมืองของประเทศไทย ดังนั้นนายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ จึงไม่ควรที่จะลืมการทำหน้าที่ในฐานะพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ.
2550 ซึ่งในมาตราที่ 4 ของ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวนั้นนะคะได้กล่าวถึงหน้าที่สำคัญของพรรคการเมือง 2 ประการด้วย 1 คือหน้าที่ในการสร้างเจตนารมณ์ทางการเมืองของประชาชนตามวิถีทางการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและ 2 ระบุให้พรรคการเมืองส่งสมาชิกเข้าสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นอกจากนี้พรรคประชาธิปัตย์ ยังได้รับเงินอุดหนุนจากกกต.ไปแล้วไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านบาท ถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช้เงินอุดหนุนจำนวนดังกล่าวในการรณรงค์เพื่อหาเสียงเลือกตั้ง พรรคประชาธิปัตย์ก็มีหน้าที่ที่จะต้องชี้แจงต่อสังคมด้วยว่าท่านจะทำอย่างไรกับเงินก้อนดังกล่าวเพราะว่าเงินก้อนนี้นะคะเป็นเงินที่ท่านได้รับมาจาก ของกฎหมายทั้งนี้นายอภิสิทธิ์ควรที่จะกลับไปอ่านข้อกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่ของพรรคการเมืองรวมทั้งต้องกลับไปทบทวนด้วยว่าในโลกยุคใหม่ มีประเทศที่มีพัฒนาการทางประชาธิปไตยสูงสูงประเทศไหนบ้างที่บังคับให้ประเทศต้องเว้นวรรคการเลือกตั้ง และบอกว่าขอปฏิรูปประเทศก่อน นอกจากนี้นะคะขอให้นายอภิสิทธิ์อย่าได้ลืมคำพูดของตัวเองในสมัยที่ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านด้วยที่ท่านเคยเรียกร้องให้นายสมัครสุนทรเวช อดีตนายกรัฐมนตรียุบสภาและเลือกตั้งใหม่ โดยท่านกล่าวในทำนองว่าทำเถอะยุบสภาแล้วคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินเรามาเสียสละกันเถอะเพื่อให้บ้านเมืองสงบเพื่อหาทางออกให้กับบ้านเมือง สร้างมาตรฐานประชาธิปไตยเพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยเดินไปข้างหน้า นอกจากนี้ท่านยังกล่าวอีกด้วยว่าแล้วรัฐบาลที่ได้รับเลือกตั้งกลับมาก็จะไม่มีคนกลุ่มไหนมาตั้งเงื่อนไขได้ว่าต้องไม่เป็นคนโน้นต้องไม่เป็นคนนี้ แล้วรัฐบาลที่ได้รับเลือกตั้งกลับมา ก็จะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายเพราะทุกฝ่ายก็ควรที่จะต้องเคารพผลการเลือกตั้งในอดีตสมัยที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านท่านเคยกล่าวเอาไว้อย่างนี้หวังว่านายอภิสิทธิ์จะยังจำได้นะคะและท่านก็คงจะรักษาความสง่างามทางการเมืองทั้งของตัวท่านเองและของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเก่าแก่ และขอให้นายอภิสิทธิ์นะคะจดจำคำพูดที่ตัวเองเคยพูดไว้อย่าให้ใครมาว่าเอาได้ว่าก่อนที่จะเป็นนายกพูดอย่างตอนเป็นนายกพูดอย่าง หลังเป็นนายกก็พูดอีกอย่าง ในส่วนของรัฐบาลนะคะก็ยังมีความพร้อมอย่างเต็มที่และมีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับพรรคประชาธิปัตย์และทุกฝ่ายในการร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้และเป็นกรอบกติกาของสังคมสำหรับประชาชนในรุ่นลูกรุ่นหลานของเราในอนาคตต่อไปค่ะ
สุพรรณบุรี